จะมีการแต่งงานของมนุษย์ในแผ่นดินสวรรค์หรือไม่ เมื่อผู้คนนึกถึงยุคสุดท้ายในหนังสือวิวรณ์ พวกเขามักจะนึกถึงแผ่นดินสวรรค์ ที่นั่นจะเป็นอย่างไร มันจะรู้สึกเหมือนอยู่บ้านไหม ฉันจะมีปีกเหมือนนางฟ้าและเล่นพิณร้องเพลงตลอดทั้งวันหรือไม่ แต่นั่นไม่มีอยู่ในพระคัมภีร์หรอกนะ ความคิดของเราเกี่ยวกับนิรันดร์มักจะเป็นนามธรรมชาติหรือจินตนาการเกินจริง เพราะอิทธิพลจากวัฒนธรรมที่เราได้รับ แต่ในพระคัมภีร์ไม่มีอะไรคลุมเครือเกี่ยวกับสวรรค์เลย พระคัมภีร์นำเสนอว่าสวรรค์เป็นจุดหมายปลายทางในอนาคตของพวกเรา เป็นสถานที่จริง เป็นบ้านที่ดีกว่าที่เราเคยมี และเป็นอยู่ในตอนนี้อย่างมาก เราจะได้รับร่างกายใหม่ที่สมบูรณ์ในสวรรค์ ผู้ที่ไม่แข็งแรงในวันนี้จะพบสุขภาพที่ดีในชีวิตหลังความตาย เราจะไม่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวด ความเศร้าโศก หรือความกลัวอีกต่อไป มีการสำแดงถึงสวรรค์ไว้ดังนี้ พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความโศกเศร้า การร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว จากพระธรรมวิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สี่ นั่นเป็นข่าวดี เมื่อผมสอนผู้คนเกี่ยวกับชีวิตนิรันดร์ คำถามหลายข้อมักจะปรากฏขึ้นเสมอ คำถามเหล่านี้เป็นคำถามพื้นฐานที่พบได้บ่อย และผมจะขอยกมาตอบสักข้อหนึ่งในวันนี้ จะมีการแต่งงานของมนุษย์ในแผ่นดินสวรรค์หรือไม่ แม้แต่จิมมี่ อีแวนส์ เพื่อนของผม ผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการแต่งงาน และอุทิศชีวิตของเขา เพื่อช่วยให้ชายหญิงสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และแข็งแรงในพระเจ้า ก็ยังมักถูกถามคำถามนี้อยู่บ่อยๆ ในข้อหนึ่ง คำตอบมีทั้ง ใช่ และไม่ใช่ บางคนอาจมีความสุขมากกว่าที่คิดว่าพวกเขาจะยังคงแต่งงานในชีวิตหลังความตาย แต่บางคนก็อาจจะไม่ แล้วคำตอบจริงๆคืออะไรล่ะ คำตอบสำหรับเรื่องนี้มีความซับซ้อนเล็กน้อย ผมจะไม่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ขออธิบายดังนี้ ในแผ่นดินสวรรค์ คุณจะยังคงมีความสัมพันธ์รอบด้านในแบบที่คุณเคยมีบนโลก แม้ว่าคุณจะได้รับร่างกายใหม่ที่เป็นนิรันดร์ และย้ายไปยังโลกใหม่ที่พระเจ้าจะทรงสร้างขึ้น แต่นั่นไม่ได้เป็นการลบอดีตของคุณหรือทิ้งเรื่องราวต่างๆของคุณ สายสัมพันธ์ที่เคยมีของคุณก็ยังจะคงมีอยู่ อย่าคิดว่าสวรรค์เป็นจุดจบของเรื่องราวเหล่านั้น พระเยซูเองได้เคยถูกถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของการแต่งงานโดยกลุ่มผู้นำศาสนาที่รู้จักกันในนามพวกซาดูสี พวกซาดูสีเชื่อตรงกันข้ามกับพวกฟาริสี พวกเขาไม่เชื่อในการฟื้นคืนชีวิตของคนตาย หรือไม่เชื่อว่ามีชีวิตหลังความตาย ช่างเป็นมุมมองชีวิตที่น่าเศร้าอะไรเช่นนี้ ที่ต้องอยู่อย่างไร้ความหวัง แล้วจบลงที่ชีวิตในหลุมฝังศพ อย่างไรก็ตาม ผู้นำกลุ่มนี้พยายามจับผิดพระเยซูด้วยสถานการณ์สมมุติที่พวกเขาคิดฝันขึ้นมา ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง อธิบายว่า ในวันนั้นมีพวกซาดูสีมาหาพระองค์ พวกนี้เป็นผู้สอนว่าไม่มีการเป็นขึ้นจากความตาย เขาจึงทูลถามพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ โมเสสสั่งว่า ถ้าใครตายในขณะที่ยังไม่มีบุตร ก็ให้น้องชายแต่งงานกับหญิงม่ายนั้น และมีบุตรสืบตระกูลให้พี่ชาย เรามีพี่น้องผู้ชายเจ็ดคน พี่คนโตมีภรรยาแล้วก็ตาย เมื่อยังไม่มีบุตร ก็ละภรรยาไว้ให้กับน้องชายคนที่สอง คนที่สามก็เป็นแบบเดียวกัน จนถึงคนที่เจ็ด ในที่สุดหญิงคนนั้นก็ตายด้วย เพราะฉะนั้นในวันที่เป็นขึ้นจากความตาย หญิงคนนั้นจะเป็นภรรยาของใครในเจ็ดคนนั้น เพราะพวกเขาได้นางมาเป็นภรรยาแล้วทุกคน จากพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด คนเหล่านี้ต้องการจะทดลองใจพระเยซูด้วยการถามคำถามเหล่านี้ แต่พระเยซูทรงครุ่นคิดอยู่เพียงไม่นานก่อนจะตอบคำถามพวกเขา พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านทั้งหลายผิดแล้ว เพราะท่านไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้า เมื่อมนุษย์เป็นขึ้นจากความตายนั้น จะไม่มีการสมรส หรือยกให้เป็นสามีภรรยากันอีก แต่จะเป็นเหมือนบรรดาทูตในฟ้าสวรรค์ จากพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ คำตอบของพระเยซูคือ จะไม่มีการแต่งงานกันอีกแล้วในแผ่นดินสวรรค์ แต่ทุกคนจะสมรสกับพระเมสสโปดก องค์เจ้าบ่าวของเขา พระคัมภีร์อธิบายอย่างชัดเจนว่า เราทั้งหลายหรือคริสตจักรเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ ในสวรรค์เราจะเข้าร่วมกับส่วนกับเจ้าบ่าวของเรา คือพระเยซูคริสต์ในงานเลี้ยงของพระเมสสโปดก จิมมี่ อีแวนส์ เพื่อนของผมก็เคยเขียนเกี่ยวกับเรื่องนั้น คำตอบที่สอง การแต่งงานในโลกเป็นภาพสะท้อนงานแต่งที่สมบูรณ์ในสวรรค์ ความสัมพันธ์ของคู่แต่งงานในโลกจะเป็นอย่างไร ผมกับเคที่ภรรยาของผมก็ใกล้จะถึงวันครบรอบแต่งงาน ห้าสิบ ปีของพวกเรา ซึ่งถ้าหากคุณแต่งงานกับใครสักคนมาเป็นเวลานาน ความคิดที่ว่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับพวกเขาชั่วนิรันดร์อาจเป็นเรื่องที่น่าหนักใจเล็กน้อย ผมชอบใช้เวลากับเคที่มาก ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งชั่วโมง หนึ่งวัน หรือทั้งสัปดาห์ของการพักผ่อน และผมจะไม่ได้ใช้เวลาชั่วนิรันดร์กับเธอเหรอ มีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ คือความสัมพันธ์ของคุณกับคู่สมรสจะไม่มีวันจบลงในสวรรค์ เคที่และผมจะยังคงรู้จักกัน แม้เราอาจไม่ได้เป็นสามีภรรยากันดังที่เคยเป็นบนโลก แต่เราจะยังคงมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอน มีหนังสือที่ยอดเยี่ยมเรื่อง Heaven ของ Randy Alcorn กล่าวไว้ดังนี้ การแต่งงานในโลกเป็นเงาสะท้อนของการแต่งงานที่แท้จริงครั้งสุดท้าย จุดประสงค์ของการแต่งงานในโลกเพื่อเตรียมเราให้พร้อม จำไว้ว่าพระเจ้าสร้างการแต่งงานเพื่อมอบเป็นของขวัญให้เรา สถาบันการแต่งงานเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์สูงสุดในสวรรค์ บนโลกนี้เราอาจยังไม่บรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดนั้น แต่ประสบการณ์ทุกอย่างที่เรามีเกี่ยวกับการแต่งงานในโลกนี้ ก็เพื่อเตรียมเราให้พร้อมสำหรับแผนการสูงสุดที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ ท่านทั้งหลายทราบแล้วว่าแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตเราไม่ได้จบลงที่ความตาย แต่มันยังคงดำเนินอยู่ในสวรรค์ และจะดำเนินต่อไปจนชั่วนิรันดร์ พระเจ้าไม่ได้ละทิ้งพระประสงค์ของพระองค์ แต่จะทรงทำให้สำเร็จตามนั้นอย่างแน่นอน ผมจึงไม่ลังเลใจที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับการแต่งงานและสวรรค์ เพราะมิตรภาพและความสัมพันธ์ทุกอย่างที่เริ่มต้นบนโลกจะยังดำเนินต่อไปในสวรรค์ และที่นั่นในที่ประทับของพระเจ้า ความสัมพันธ์นี้จะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิม แปลและเรียบเรียงจากบทความของอาจารย์ เกรก รอรี
อ่านโดยมนสิการ มะประเสริฐ